สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผม matmee กงในรายการ matmee อีกแล้วนะฮะ เราอยู่ในเกม Devour กับผองเพื่อนของเรากันนะฮะ เนี่ยทักทายที่คนแรกใครเนี่ย
เราเองโอบิวันแคนโนบี
เดี๋ยวบีวันยินบีใครคนสองใครอะ
ผมชื่อฮาร์ดครับ
ฮานะ แล้วก็เป็นไรเลยไม่ต้องพูดเลยนี่คือไอ้ก๊อฟเลยกันนี่ให้เลย โอเคเดี๋ยวเกมนี้
ไอ้ก๊อฟ
<laughs> ดูหันหัว โอเค เกมนี้ก็เป็นเกมผี นะก็เป็นเกมผีง่ายๆโอเคไม่พูดอะไรมากก็เข้าไปเล่นกันเลยดีกว่าไปทุกคนปักกัน
ไม่ต้องกดอ่ะไม่อยากกดอ่ะขี้เกียจกด
เดี๋ยว ไม่จะชวนกูเล่นทำไมเนี่ย
และ
เราต้องทำอะไรบ้างคุณชัดคุณรู้ไหม
ไม่รู้
อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ถามเราจะรู้ไหมอะ
อ่ะ
ถามเราจะรู้ไหม
โอเค
เราตอบไม่ได้หรอก
เอาเดี๋ยว
แอนบี้
ไอ้หาถ่ายไปไหน
นี่ไงนี่ไงมันมีใบบอกนี่นี่
เดี๋ยวก่อนนี้นี่ไปไหนอะเข้าทางไหนอะอ๋อทางนี้
ไหนอ่ะอยู่ไหนแล้วอ่ะ
โน่นโน่นโน่น
เล่นเกมผียังไงให้ตลกเนี่ย <laughs> เฮ้ยก็โดดไม่ได้
ติด ลืมไปว่าโดดได้ด้วยโอเค
นี่ไงลองอ่านลองอ่าน
นี่อะไรอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยติด
14 ตุลา
กดอะไรอ่านอ่ะกดอะไรอ่าน
ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียวที่จะต้องไล่ต้อนแพะเพื่อมาประกอบพิธีกรรมอัญเชิญ
อ๋ออี
ดีนะที่ฉันมีหญ้าแห้งเยอะมาก
อ่านได้ไงกูเหยียบอยู่เนี่ย
จะเดี๋ยว
ไหนหญ้าแห้งอ่ะ
จะว่าไป การทำ
นี่ปะ
เรื่องทั้งหมดนี้คนเดียวเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีจริงๆเรานะท่านเดี๋ยวกูอ่านแบบเป็นด้วยนะประกอบโอเคเอาง่ายๆว่า
เราอยู่คนเดียวที่ไหนอ่ะ
เหมือนเราต้องไปจับแพะด้วยหญ้าไง
กี่ตัว
นี่อ่ะบิวหญ้ากองเนี้ยก็เอากองเนี้ยไปล่อเลย
มัน นี่น่าสนใจปะ
เนี่ยบิวกองเนี้ยกองเนี้ยกองใหญ่ๆเนี่ยกองเนี้ย
ไหนวะ เดี๋ยวกูหา
เนี่ยบิวกองเนี้ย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 
คือน่าสนใจ มันยกได้เหรอวะได้เหรอวะมันต้องเอาเล็กๆดิ ไม่มีอันนี้อะไรถังน้ำมันเหรอ
ไหนแล้วไหนถอนหญ้าเลยไหมถอนหญ้าที่พื้นเนี่ย
อันนี้ถังน้ำมันเหรอ
ถอนหญ้าออกเลยได้ปะ
ถอนเลยปะ ถอนหญ้า
ก็สอนไม่ได้
ไม่จำเป็นต้องหาไปเนี่ย คือเกมนี้เราก็ต้องจับแพะ เพื่อไปเป็นบูชายัญนะ
กี่ตัว กี่ตัวกี่ตัว
ใช่
มันไม่บอก
กดอะไรหยิบของกดอะไรหยิบของ
กดอะไรกด E E E เป็นของ
นี
G ทิ้งนี่อ่ะ
่
G วางไอเทม นี่คือยาชาชัดกินไหมกินไหมกูถือให้กินป่ะ
เฮ้ยนี่
กินป่ะ
เก็บ
มีพวกไอเทมเหรอ
<chuckles>
เอ๊ะ
เราเดินทั่วๆกันแล้วสำรวจกันด้วย
ไม่ใช่อ่ะ อุ้ย
เสียงอะไรเสียงอะไร
อะไรวะ
เซ็ง
ใครพูด
วัด ใคร โอ
มาที่ไหนเขาหอน
้ มันเอามาหอเลยกูดูแบบโอ้ ดีใจอะ
อ๋อ
โอ้
กดอีเก็บ
เฮ้ยเฮ้ยโกรงนี่ไอ้แพ้ไงเราเจอแพ้แล้ว
เก็บเลย ต้องหากุญแจดิหากุญแจ
เปิดประตู เปิดไม่ได้เหรอ เปิด
เป็นไม่ได้
เปิดไม่ได้
เปิดไงอะเปิดไงอี
คุณต้องการกุญแจ
หากุญแจ
กรงหลังบ้าน
ซาดากอนเงี้ย
อันเนี้ยเจอกุญแจแล้ว
เฮ้ย ไหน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 
เก็บกุญแจกรงหลังบ้านโอ้มีอะไรเขียนด้วย16
เอ้ย
ตุลาใกล้ถึงเวลาทำพิธีแล้วนี่คือทุกสิ่งผู้พิทักษ์แห่งอาซาเซลหวังไว้ว่า และมันจะต้องเป็นฉันเท่านั้นที่จะเป็นผู้ประกอบพิธีนี้การเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับใครอาจจะทำลายพันธะระหว่างฉันกับอาซาเซลและเขาจะถูกกำจัด จุดๆทำไมฉันถึงตัวสันเนี่ยอ่ะแค่นี้ไงหมดแล้วในเรื่อง
แล้วใครคืออาซาเซลวะ
เออเร็ว
ใครอาซาเซล
ใครคืออาซาเซล ใครคืออาซาเซล
อาของซาเซลอาของซาเซล
อ๋อซาเซล
เขาคืออาของซาเซล
เดี๋ยวดักให้
เปิด
จับ
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
เกลียดพูดละ
อะไร
ไม่ไหวแล้วเหรอ
วิ่งโอ้ยจะวิ่งเร็วกว่าคนอีก ไอ้วิ่งเร็วกว่าคนอีก
หายไปแล้ว
เดี๋ยวเราต้องตามหาแพะกันไม่ใช่เหรอ
นี่ไง
เราต้องตามหาแพะกันดิ
เฮ้ยเจอน้ำมัน เฮ้ยเจอน้ำมัน
เนี่ยเก็บดอกไม้25ดอกอาจจะอัญเชิญแพะออกมาทั้งหมดก็ได้นะ
เปิดประตู
ระหว่างที่กูอ่านพวกมึงไปทำอะไรกัน
ไปเก็บกุญแจมานี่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 
เอามีกุญแจด้วย
มีกุญแจเนี่ย
เนี่ ย 11เมนที
เดี๋ยวไปขึ้น
โอ้ติดเฮ้ย
เฮ้ยกูติด
เดี๋ยว ติดอะไรกันเนี่ย
เฮ้ย
ไม่มีมีดด้วยบิว
ใครปามีดเล่น
ไหน
เฮ้ยอีโต้
ไงอ่ะ
เกมผีที่มีมีดอ้าวแล้วใครปิดอัดหน้ากู
ปิดประตูเอาเลย โอ้
เปิดไง
ไปเดินไป
เฮ้ยแล้ว
เปิดไง
ลากเมาส์ลากเมาส์ลากเมาส์
เดี๋ยว เฮ้ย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 ป้าป้า
เฮ้ยเสียงอะไร เสียงอะไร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 
ป้า ป้า
ทำไมไฟกระพริบวะ
ดู เกิดอะไรขึ้น
ไอ้เหี้ยแล้วใครขังกูวะ
เฮ้ยเดี๋ยวมึงเดินไปกันดิ
ไอ้
เฮ้ยตัวอะไรน่ะ
ตัวอะไรอ่ะเอเลี่ยนประหลาด
เหี้ย เฮ้ย เอาจอมือ
เสียงอะไร
เฮ้ยมันปวดขี้ป่ะน่ะ
บุจี้
อะไรอ่ะ
บิว เจอเอเลี่ยนประหลาดอะ
เจออะไร
เฮ้ยเจอผีอีกอ่ะ
อ๋อนี่ไงนี่เฮ้ย
ผีหน้าตาก็หลงโป้งมากเลย
นี่ไหน
ไหนวะกูไม่เจอผีเลย
เฮ้ย ก๊อฟระวังนะ
อยู่ไหนผีอยู่ไหน
นั่นน่ะ
เจอแล้วรอบนึงมันไม่เห็นทำอะไรกูเลยกูจี่มัน
ไป
ตี
อย่า
กรุมจี
อี
เฮ้ยเขาเป็นอาซาเซลอะอาซาเซล
เราเดินวิ่ง เฮ้ยลองวิ่งไปชนมันดิลองวิ่งไปชนมันดิ
เอาลองดิ
ปัดอ่ะ
อ้าว
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
แล้วมันตามใคร
เฮ้ยมึงลองกด
เฮ้ยก๊อฟมันตามไหม
เฮ้ยมันตามมา
เฮ้ยก๊อฟมันจะขอจับหน่อยขอแตะหน่อยเฮ้ย
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นไปทำไม
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
วิ่งนะวิ่งนะ
ก๊อฟ
เฮ้ย
ก๊อฟก๊อฟ
เฮ้ย
ไอ้ก๊อฟไปแล้ว
วิ่งวิ่งวิ่ง
เอาก๊อฟหลุด วิ่งไปแล้ว
ไอ้อะ
อ้าว
โดนอะไรอ่ะ
อ๋อเจอ
ทำไมอยู่ดีๆมันวิ่งไล่อะก็กูไปเดินชนมันหน่อย
ไม่รู้
กูไม่รู้กูจี่มันเล่นนะจี่แล้วมันก็
แสบตาก๊อฟแสบตา
โมโห
มันไปยังอะ
โอ้โหก็มึงอยู่โคตรไกลเลย
เฮ้ยเนี่ยมีคนมา
อ๋อ
ชุบไงอะกดชุบไงอ๋อ E ชุบเอากดไหนกดคลิกหรือ E กด E ชุบก๊อฟอยู่เฉยๆดิ ที่เชียดี
ดอกกุหลาบเลย
ปะ คิดกูว่าเราอยู่ห่างๆมันดีกว่า
ไม่เจอดอกกุหลาบ
เฮ้ย
อันตรายมากเลย ใส่เพิ่มอีกได้ไหมใส่อีกตัวหนึ่ง
เผา
ได้ปะ
ใส่กดเรากดดู
<laughs>
มันน่าจะแบบใส่เป็นกองภูเขากินวะเอ้า
อ้าว
เฮ้ย
อ่ะ
ปล่อยแพะ
<laughs> กูทิ้งแพ้ ให้มันเดินไปแล้วงี้จับมาใหม่ไหนอะทำไงใส่น้ำมันเลย
ไหนอะต้องไงต่อ
เอาเนี่ย
ใส่น้ำมัน
น้ำมันบ้านเนี่ยกูถือไว้อยู่อ่ะลองดูเฮ้ย
มันเผาได้ยัง
เฮ้ย
เฮ้ย
ไงอะ
อ
เฮ้ยเผาได้ยังไงอะ
ร่อย
เผาได้ไง
เดี๋ยว
เฮ้ยเสียงอะไร
เฮ้ยเดี๋ยว
นอนแล้วนอน
อะไรอ่ะ
นะ
ใครวะ
ร้องอดโอยไว้
โอดโอยแล้วใส่
อีกตัวหนึ่งไง
หิวแพ้หิวแพ้
ไม่ ไงดิ้นไปเลย
นี่กด
<laughs> หัวเราะด้วยครับ
<laughs>
<laughs> หัวเราะด้วย เดี๋ยว
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงไม่ดีแล้วกูว่าไม่ดีแล้ว
เฮ้ย กลัว <laughs> กลัวแล้วเดี๋ยวมึงถอยกันติดเลยอ่ะ
นี่ขึ้นภูเขาขึ้นภูเขา
ขึ้นภูเขาหนีผี
เขาบอกว่าโบราณบอกว่าอยู่ที่สูงได้เปรียบ
เห็นกูขึ้น
<laughs> อยู่ที่สูงได้เปรียบ
มันสูงขนาดไหนถึงจะได้เปรียบวะกูอยากรู้เกมอย่างเงี้ยเฮ้ยเราภารกิจเราง่ายๆเหลือแค่อีกกี่ตัว8ตัวไป
ใช่
เดี๋ยว
อย่า เฮ้ยถอยถอยถอยอย่าเข้าไปอย่า
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว
นี่ไง
ตีมันตีมันตีหอยมันตีมันตีมัน
มาแล้ว
มันจะเอากูอีกแล้ว
ตีตี
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ววิ่ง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 ไปแล้ว
ตีตี อยู่ไหน
ไปแล้ววิ่งวิ่งแล้ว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 
รอด้วยรอด้วย รอด้วย มาอยู่ที่กระทะเดี๋ยวแล้วใครหายไปไหนไอ้ก็หาย
เฮ้ยมันจะฆ่ากูอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรกับกูเนี่ย
มาช่วยก๊อฟก่อนช่วยก๊อฟก่อน
เผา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 
หนีเลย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 
เฮ้ย เฮ้ยมันเอาอีกแล้วปะเนี่ย
เผาเผา
เฮ้ย
เดี๋
หนี
เผา
ยว
ทำไม
แล้ว
มึง
กูหาทางหนีไม่เจอ
เผามันตอนอยู่ต่อหน้ามันเลยนะ
เสียงอะไร
เฮ้ยกูหาทางหนีไม่เจอไอ้เหี้ยเอ้ย
ไปแล้ว
เย่แล้ว
เข้ามานะเจ้าผีร้าย
ไปแล้วบายไปแล้วบายดอกกุหลาบ
โอ้ยทางตันไอ้สัส
บายบายก๊อฟ
ไหนวะหมดวะเนี่ย
เข้ามา
ตกใจ
มิวโดนเหรอ มิวโดนเหรอ
ไอ้โดนวะไอ้บิวเหรอ
ไอ้เหี้ยกูได้ยินเสียงเท้ามาจากข้างกูกูเลยหันไปไอ้เหี้ยมัน jump scare กูมึงน้ำตาจะไหล
มิวตายเหรอ
เออเหี้ย help me ไปแล้วป่า
เฮ้ยตกใจหมด
ไอ้เหี้ยน้ำตาก็ไหลเลย
เฮ้ยยา
กูตกใจไปแล้วไป
มิว
ไปแล้วไป
จะเป็นฮีโร่เอง
The Meat
เฮ้ยบิว
อะ
ว่าหาแพะครบ4ตัวก่อนมาค่อยมาเผา
เอาไหมเอ้ยแต่เออวะไปหาจับแพะกันคนละตัวแล้วก็มาเผาทีเดียวดีกว่าปะ
โอ้โหผีอ่ะ
แบบ
ไปตัด
ผีอีก
คิดไปเองหรือกูได้ยินเสียงไหม
ไม่มีหรอกไม่มีหรอกเพอเจอร์
เดี๋ยวก๊อฟถอยมาเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้จีมันลุมจีลุมจีลุมจี
เอ้ยมี
โอเคโอเคเอ้ยมันตาแดงมันตาแดงเลยไปเราวิ่งเถอะ
เฮ้ยไม่ด่ากูแล้วไอ้ดีมาก
ไอ้เอากูอีกแล้ว
กูโดน
โดนอีกแล้ว
เฮ้ยมันไม่ด่ากู
อะไรอ่ะ ตกใจ
เดี๋ยวกูช่วย ตีเผาแพะเผาแพะ
วี พากูวิ่งเล่นแล้วเดี๋ยวมึงเผาแพะเลยมึงช่วยให้มันหนักกว่าเดิมไหม
เผาแพะ ตรงไหนอ่ะ จะได้ไปหาคน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาอีกแล้วไอ้เหี้ย
ตรงไอ้ใกล้ๆห้องแดงอะ
เผาเลยเผาเลยเผาเลย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังไม่มีแพะตัวท้าย
เผาอีก
อ่า อยู่ไหนอะ
เดี๋ยว ในตอนนี้กูอยู่แท่นบูชากันเลย
เหลือคนอยู่ในบ้านคนเดียวเนี่ย
โอ๊ยมาวิ่งผ่านหน้า
ขาดแพะหนึ่งตัวใช่
แพะอยู่ไหน
ขาดแป๊บตัวเดียวไอ้เหี้ยมันล่าบ่อยมาก
ตอนแรกมันอยู่ชั้นสองอะ
เจอแล้ว
ไม่
ได้แล้วใช่ไหมชัดมา
เจอแล้ว
โอเคเดี๋ยวไปคุ้มกันชัดดีกว่า เฮ้ยมันจะลากกูเออดีละไม่เป็นไร
ไปชัดมาเร็วชัดมาเร็ว
รอไปรอไปรอไป
เออไปเอาแกะไปเผาไปแพะไปเผา
กำลังไปกำลังไป
เร็วชัดสู้ๆนายคือความหวัง
ไอ้ชัดเร็วๆไอ้ชัด
เราไปแทงให้เพื่อน
กำลังวิ่งออกทางหลังบ้าน เผารอเลยโชเนน
มาเร็วมาเร็ว
มาเผาเลยเราเผาเลยเราเริ่มเผาก่อน นี่ไอจุดไฟไปเลย
เอาเลย แก
หย่อน
เผาเลยเผาเลย
อีกตัวนึงอ่ะ
อีกตัวนึงเอ้ย
เผาเลยเผาเลย
เร็วเร็วดิเร็วดิ
เผาสิ
ดีไฟรีบดับดิ
ตายซะ
นี่ไอเรียบร้อย
เฮ้ แกน่ะหมดฤทธิ์แล้ว
ฮ่าเอ้ยทำไมชัด
easy easy
นี่พิมพ์ใส่ easy รัวๆ
กูเห็นในมือ
easy noob easy noob อ่ะ
กู เห็นในมือมึงยังถือแพะอยู่เลยด้วย
ใช่เหรอ
เออยังถือแพะอยู่เลยนะชัดไปก่อน
เอาบักอ่ะ
อ้าว
บาย ชัด
ไปแล้วบาย
ไปแล้วบาย
นี่วางแล้ววางแล้ววางแล้ว
ในไอ
<laughs> ติดด้วย
ลอย
นี่ น้องผีร้ายนี่
โดนลอยเหรอ มีเขาด้วยมีเขาด้วย
ลอง easy ใส่
เฮ้ย cutscene จบเหรอ
ชนะแล้ว
จบแล้ว
นี่ไอ้ลงไปเลยชาบูจิ้มจุ่ม
ลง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 
<laughs> ลงหม้อไฟ กิดลอง เธอข้าจะรอวันที่ข้าจะกลับมาหาพวกแก และเธอก็จะรออยู่กับข้าเช่นกัน นี่น่ากลัว
เอาอร่อยอะ
มีคำอร่อย วู้เรียบร้อยไปขี้เถ้าไปซะมาจิ้มจุ่มกินกันเนี่ย
เออชนะเว้ย
ชาบูจิ้มจุ่มไหม
ไอชาบูไหม
เดโว
เนาะ เดี๋ยวบิว นี่คือจบแล้วใช่ไหม
อ่ะ จบแล้วปะวะ
อ่ะจบ
เหมือนเขาบอกว่ามันจะมีอะไรอีกนะ part 2 part 3แล้ว
ไม่
อะไรอ่ะ
เนี่ย
ไม่ใช่มี part 2 part 3แต่เกมมันมีแล้วยังไงล่ะ
มีแล้วนะ แต่ก็ได้ปลดล็อกนับยาก
เฮ้ย
แต่ว่านะ
อะไรโทเค็นเหรอ
ปิดคลิปดีกว่าอ่ะ
เฮ้ยบิวเป็นคนช่วยเหลือเยอะสุดเหลือ7 ครั้งเลย
เป็นไง เป็นไง
บิวนะ
เดี๋ยวนะ ช่วยเหลือห้าเลยเหรอเยอะจังวะ
ผู้พิทักษ์นี่ทำให้อาซาเซลชะงักมากที่สุดดูคุณดูผม
เป็น HK
ทำไมเราทีมก่อนวะ
โอเคฮะทุกคนก็จบไปแล้วกับ Devour นะฮะแล้วบอกว่าเลยว่ามันยังไม่จบเพราะว่ามันมีอีก2ด่านใช่ไหมเพื่อน
อะไร
ใช่
มันมีอีก2ด่านนะสรุป ก็สนุกสนานกันไปแล้วก็กรีดกราดกันไป โอเคยังไงก็กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกผมทั้ง4คนก็ขอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผม
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ
โอ้
<laughs>